โอเค สวัสดีครับ ผมอ้อมครับ อ่า วันนี้เราจะมาสอนวิธีการปริ้น ใบปะหน้าสำหรับ ผู้ขาย Shopee ผู้ขายมือใหม่อาจจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ การใช้งานของการ ปริ้นใบปะหน้า อันนี้ทำยังไง อ่ะ เราจะมาสอน โอเค เริ่มกันเลยอ่าอันนี้ผมอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ shopee dot co dot th อ่า ผมก็ ล็อกอินเรียบร้อยแล้ว พอล็อกอินเรียบร้อยเนี่ย หน้าตาก็ขึ้นไปมาหน้าตาแบบนี้ เราก็มาที่ตรงชื่อเราที่หลังจากล็อกอินแล้วตรงนี้ก็จะขึ้นขึ้นชื่อขึ้นรูปอ่าเราก็มาเลือกที่การขายของฉัน อ่าคลิกเข้าไปเลย การขายของฉัน อ่า คลิกเข้าไปแล้ว มันก็จะขึ้นมาหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ เราก็คลิก อ่ามันอ่ะอธิบายไปเลยก็ได้ มันก็จะมีอ่าลูกค้าที่ยังไม่ชำระ ลูกค้าที่เราจะต้องจะส่งจะส่ง <laughs> โอเค อ่า คือตรงเนี้ยมันก็แค่บอกเราเฉยๆอ่าสำเร็จแล้วยกเลิกแล้ว การจัดส่ง อ่าอะไรพวกนี้ เราก็อันนี้ไม่เกี่ยวเอาไว้ดูเฉยๆเรามาต่อทำการจัดส่งแบบเป็นชุดอ่าคลิกเข้าไปเลย คลิกการจัดส่งเป็นชุด แล้วก็มาคลิกดาวน์โหลดที่อยู่เพื่อจะส่ง ตรงนี้ดาวน์โหลดที่อยู่เพื่อจะส่ง คลิกเข้าไป อ่าพอคลิกเข้าไปเสร็จ จะส่ง ลูกค้ามามาซื้อเราเนี่ยสั่งอะไรมาบ้าง สั่งเคอรี่สั่ง อี เอ็ม เอส ไทยโพสหรือว่าการจะส่งแบบอื่นๆอ่าทีนี้เรามาเข้าไทยโพสเพราะผมลงไทยโพสไว้ อ่าไทยโพสของผมมีรายการสั่งซื้อขึ้นมาที่จะต้องส่งมีประมาณมีแบบนี้ อ่าทีนี้ ทำยังไงต่อ ดาวน์โหลดจะส่งที่อยู่ที่อยู่จะส่ง อ่า ตรงนี้เราก็เลือกเลย ติ๊กเลยว่าเราจะพิมพ์อันไหนบ้าง ติ๊กไป อ่า ตรงเนี้ยอันเนี้ยพอดีผมพิมพ์ไปแล้วมันก็เลยขึ้นสีเขียวขึ้นมาว่าโอเคอันเนี้ยติ๊กขึ้นมาว่าให้เราเห็นว่าพิมพ์แล้วนะอ่าเตือนเรา ทีนี้สมมุติว่าสมมุตินะสมมุติว่าสองอันบน เรายังไม่ได้ส่ง เราติ๊กเลย อ่าติ๊กสองอันแล้วมาติ๊กนี้ใบปะหน้าพัสดุใบปะหน้าพัสดุเนี่ย อ่าก็คือใบที่เราที่จะต้องปะ หน้ากล่อง หน้ากล่องพัสดุหรือว่าหน้าหน้าซองพัสดุที่เราจะใช้ส่งไปรษณีย์นี่แหละเราไม่ต้องมานั่งเขียนเองนี่คือความ สะดวก อ่า packing list เนี่ยสำหรับผู้ที่มียอดคำสั่งซื้อเยอะๆแล้วก็ต้องไปหยิบของที่สต็อก ก็จะใช้ ตัวนี้ได้อันนี้คืออัปเดตมาใหม่เลยมาไม่ไม่นานสองอาทิตย์ได้ packing list อ่าเดี๋ยวผมจะติ๊กให้ดู ติ๊กให้ดูว่า packing list print ออกมาแล้วเป็นยังไง พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดนี่เลยดาวน์โหลดที่อยู่ตรงนี้ อ่าดาวน์โหลดที่อยู่ กด กดปุ๊บมันก็จะมีหน้าเด้งขึ้นมาตรงนี้ว่า เอ่อให้ดาวน์โหลดเนี่ย ของผมเนี่ยก็ไม่ได้ใช้หรอกมันดาวน์โหลดมามันก็เป็นไฟล์ Excel ผมก็ยกเลิกไป อ่า อันเนี้ยหน้าเนี้ยคือ packlist อ่า packlist เนี่ย มันก็เอาไว้สำหรับว่าไปหยิบของที่สต็อก ของผมไม่ใช้ผมก็จะปิดไป มันก็ขึ้นมาสองหน้าต่างเลยถ้าถ้ามองข้างบนเนี่ยมันจะขึ้นมาสองหน้าต่าง อันนี้เราไม่ใช้เราปิดไปคืออันเนี้ยก็สามารถจะปริ้นได้เลยกด Ctrl P ปั๊บ ตั้งค่าหน้ากระดาษแนวตั้งแนวนอนสำหรับอันเนี้ย ผมไม่เคยใช้ก็ จะตั้งแนวตั้งแนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้เล็กหน่อย เราปิดไปไม่ใช้อ่าอันนี้ อ่าหน้านี้ ที่จะใช้แปะหน้ากล่องไปรษณีย์ เหมือนกันครับอันนี้เราก็กด Ctrl P ได้เลย กด Ctrl P กด Ctrl P แล้วเนี่ย ตั้งค่าหน้ากระดาษให้เป็นแนวนอน อ่าตั้งค่าหน้ากระดาษให้เป็นแนวนอนของผมตั้งตรงนี้แต่เครื่องของแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันว่าอันนี้ผมใช้ iMac โอเคโอ้โทษที ภาพมันตกขอบอ่า นี่ตั้งค่าแนวหน้ากระดาษ ผมตั้งค่าหน้ากระดาษแนวนอนแล้วผมก็พิมพ์ได้เลยก็ คลิกกึ๊ก สั่งพิมพ์ จริงๆก็มีแค่นี้แหละมันก็ไม่ไม่ไม่ได้ยาก สะดวกนะสะดวกในการใช้งานแล้วก็ตอนนี้ ขายออนไลน์ Shopee นี่ ก็ดีนะซื้อก็ดีขายก็ดี ผมก็ใช้ทั้งซื้อทั้งขายใช้ด้วยขายด้วยซื้อด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมก็ขอจบการอธิบายเรื่อง วิธีการปริ้น ใบปะหน้า อ่าไว้เพียงเท่านี้แต่ถ้ามี ข้อ ไม่เข้าใจตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ สอบถามมาได้อ้อ ข้างล่างเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมเลื่อนปึ๊บอ่าข้างล่างเนี่ยผมจะตัด ตัดตัดตัดตามรอยเลยใช่ตัดตามรอยแล้วเราก็ ส่วนของข้างล่างเนี่ย ผมจะแปะไปกับ แปะไปกับ สินค้าที่อยู่ด้านใน ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะมีบอกว่าลูกค้าสั่งสีอะไรมาจำนวนเท่าไหร่กี่ชิ้น แล้วก็ถ้าตรงนี้ข้างล่างเนี่ยลูกค้ามีข้อความอะไรถึงเรา อาอาจจะเปลี่ยน ที่อยู่การจัดส่งหรือว่าจะเปลี่ยนชื่อผู้ส่งเป็นอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะแจ้ง แจ้งเรา ตรงข้างล่างเราก็แปะเข้าไปใน ตัดแล้วก็แปะเข้าไปในตัวสินค้าข้างในในส่วนของกล่องสินค้ากล่องพัสดุเนี่ยเราตัดเฉพาะส่วนบน อ่าส่วนบนข้างบนก็ ของอันนี้ข้างฝั่งขวานี้ก็จะของอันนี้ อ่า โอเค น่าจะครบถ้วนถ้าติดขัดอะไรหรือว่าไม่เข้าใจอะไรก็ ส่งข้อความมาถามข้างล่างก็ได้ในคอมเมนต์อะไรเงี้ยเดี๋ยวว่างเดี๋ยวผมจะมาตอบ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ